สวัสดีค่ะ Random clip นะคะ ก็ตั้ง topic ไว้ว่า เขาคนนั้นคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณนั้นเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ ก็จับได้ไพ่สามใบนะคะ ก็คือไพ่ขงเบ้ง เทพพระจันทร์ และพระอรุณเทพบุตร ตัวคุณนะอาจจะมีความคิดวิตกกังวลใช่ไหมว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปเนาะ บางคนอาจจะทะเลาะกัน บางคนอาจจะไม่คุยกันเลย บางคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไร เว้นระยะห่าง บางคนอาจจะทะเลาะกันทุกวัน อยู่กันทุกวัน กัดกันทุกวัน ประมาณแบบนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าได้ไพ่สามใบนี้มันก็จะแปลได้ว่า ตอนนี้ในใจของเขานะ เขาก็มีการคิดการวางแผน การคิดริเริ่มการติตองอย่างชาญฉลาดแล้วก็แยบยลด้วยนะ เขาว่าอาจจะกำลังเนี่ยเป็นการควบม้าแล้วเห็นไหม เขาว่าอาจจะกำลังคิดว่าเขาจะมาหาคุณ อาจจะมาพูดดีกับคุณไหม อาจจะมาขอโทษคุณไหม อาจจะมาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ แต่จะมีการเดินทางมีการขับเคลื่อน เหมือนม้าที่ขับเคลื่อนอย่างเงี้ยนะคะ พระอรุณเทพบุตรจะมีการขับเคลื่อนน่ะมาหาคุณ อาจจะพาคุณถ้าอยู่ด้วยกัน ก็อาจจะพาคุณไปปรับความเข้าใจไปเดินเล่นไปกินข้าวอะไรแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยวันนี้มีของเล่นชิ้นใหม่มา เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่า Love Message เนี่ยอยากจะบอกอะไรบ้าง อันนี้เพิ่งมาใหม่เลยเนาะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาคุณน่ะ คือถึงมีปัญหากันนะคะ เขารักคุณจะตายเนาะ นี่ รักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาสนะคะ ตอนนี้อาจจะมีปัญหากันเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าใครมีปัญหาอะไรกันบ้างนะคะ สุดท้ายนะ แต่งงานกันนะงับ จริงๆอ่ะในความสัมพันธ์น่ะมันเป็นเรื่องของลิ้นกับฟันนะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะ บางทีมันก็มีหนักบ้างน้อยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ การที่ถ้าเราอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอ่ะ ก็คีปกันเอาไว้คุยกันดีๆนะคะ นี่เขาก็กำลังจะขับเคลื่อนมาหาคุณแล้วนะ ก็ถ้าเป็นพลังงานของใครก็น้อมรับพลังงานนี้เอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ